วันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 นางสาวจันจิราพนาวัฒนวงศ์ นายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ลงพื้นที่สำรวจถนนที่ชำรุด ชุมชนดอนอีไข ซอยสุนทรสัจบูรณ์ และซอยเย็นสบาย ชุมชนหนองหินร่มเย็น เพื่อหาแนวทางแก้ไข ปรับปรุงซ่อมแซมผิวถนนที่ชำรุด สร้างความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนน วันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 นางสาวจันจิราพนาวัฒนวงศ์ นายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ลงพื้นที่ตรวจสอบปัญหาน้ำท่วมขัง เพื่อหาแนวทางแก้ไขให้แก่ประชาชน บริเวณถนนอุดรกุดจับ วันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 นางสาวจันจิราพนาวัฒนวงศ์ นายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ลงพื้นที่ติดตามการขุดลอกคลองระบายน้ำ โดยมอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองช่างดำเนินการขุดลอกคลอง กำจัดวัชพืช บริเวณชุมชนดอนอีไข ถนนอุดรหนองบัวลำภู เพื่อความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของชุมชน ทั้งนี้ได้รับการสนับสนุนรถขุดตักจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ในการกำจัดวัชพืช ปรับภูมิทัศน์ในครั้งนี้ วันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 นางสาวจันจิราพนาวัฒนวงศ์ นายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ลงพื้นที่ติดตามการดูดโคลน เศษหิน ดินตะกอนออกจากท่อระบายน้ำ โดยมอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองช่างดำเนินการใช้รถดูดโคลน เศษหิน ดินตะกอนออกจากท่อระบายน้ำ เพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมขัง ปัญหาน้ำเน่าเสีย บริเวณถนนอุดรกุดจับ วันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 เทศบาลเมืองหนองสำโรง จัดประชุมคณะบริหารสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลเมืองหนองสำโรง ครั้งที่ 1/2568 โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานเทศบาลเมืองหนองสำโรง